วันนี้นะครับก็หลังจากที่เราปฏิบัติงานมาด้านปราบปรามการทุจริตนะครับด้านป้องกันแล้วก็ด้านการตรวจสอบทรัพย์สินพี่ๆนะครับสื่อมวลชนมีข้อสงสัยซักถามในประเด็นใดนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราแถลงข่าวเสร็จนะครับ ในคดีต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ ทาง เวลานะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้พี่ๆได้ถามมากหน่อยนะครับเผื่อท่านสนไปที่ภาพรวมเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ในปี ที่ปีนี้นะครับในปีงบประมาณนำเรียนนะครับ เป็นประเด็นสำคัญนะครับว่าที่อยู่ระหว่างมีเรื่องที่รับเข้ามาตรวจสอบนะครับตรวจสอบเบื้องต้นนะเหลือเรื่องดำเนินการเรื่องการตรวจสอบ360เรื่องนะครับ เรื่อง นะครับแล้วก็ดำเนินการแล้วเสร็จ21เรื่องได้รับนโยบายจากส่วนกลางนะครับว่าให้สสางบัญชีค้างเก่าซึ่งขณะนี้บัญชีค้างเก่า ก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็น เรียกว่าวงจรการทุจริตก็ได้ฮะ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงซึ่งตรงนี้เป็นเสียงสะท้อนที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า เมื่อเรื่องทุจริตเนี่ย ก็เหมือนกับมีพี่เลี้ยง ไปช่วยดู ไปช่วยเป็นกระบอกเสียงหรือไปช่วยต้านแรงบางอย่าง ทีนี้มาถึงหัวข้อนะครับหัวข้อที่การกระทำความผิดนะครับอาจจะเสียหายได้นะครับอันนี้ขอความกรุณาจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาว่าเป็นความ
ซึ่ง เป็นกรณีที่สำนักงานปปช.ประจำที่มีการ ท่องเที่ยวเนี่ย ปี 65 เหล่านี้เพราะการเฝ้าระวังส่วนหนึ่งที่ให้ความสำคัญดังที่ท่านผู้ช่วยได้นำเรียนเบื้องต้นว่ากรณีที่2ก็คือแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดำเนินการเพื่อให้มีการชดนะครับ กรณีที่3นี่ก็คือแจ้ง
ที่ให้ทางคณะกรรมการปปช.นะครับมีมติว่าจะ ชี้มูลหรือว่าให้ข้อกล่าวหาตกนายกสิงหนครอันนี้ก็ รอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการอยู่นะครับซึ่งถ้า ผลเป็นประการใดก็จะได้นำมาเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในทางด้านภารกิจตรวจสอบทรัพย์สินก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทางปปช.จังหวัดเองนะครับก็ได้มีการดำเนินการในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินนะครับอควาเรียมแห่งนี้นะครับมาขับเคลื่อนใหม่มารีโนเวทใหม่นะครับเพื่อ นำไปใช้ประโยชน์ให้มันเกิดความคุ้มค่าต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่หลังประสานงานกับทางปปช.นะครับเพื่อจะพูดคุย เจรจาแล้วก็คุยกับทางอาชีวะนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับสุดท้ายตรงนี้มันต้องมีทางออกแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องคนสงขลานะครับตรงนี้ก็ในส่วนของปปช.จังหวัดเราก็จะไม่ละเลยในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนต่อให้เห็นเป็นผลสำเร็จนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของ จังหวัดสงขลาของคนสงขลาของเราด้วยในเรื่องของการก่อสร้างที่ทิ้งร้างแล้วไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้อย่างน้อยๆมันน่าจะมีการใช้ประโยชน์ในทางใดที่เกี่ยวข้องได้อยู่บ้างครับอันนี้ในประเด็นสิงหนครบางส่วนนะครับที่มีการขุดลอกคลองอาทิตย์นะครับที่คนในพื้นที่ก็จะรู้จักดีนะครับซึ่งพอช่วงหน้าแล้งช่วงเดือนเมษาเนี่ยน้ำมันแห้งใช่ไหมครับเราก็จะเห็นภาพในเรื่องของสันดอนที่มันเกิดขึ้นในตัวคลองที่มีการขุด ซึ่งตรงนี้จากการลงพื้นที่ของปปช.จังหวัดทางกรมชลประทานเขาก็ยอมรับ
นโยบายของภาค 9เนี่ย อะไร เคสไหนที่ดูว่าสุ่มเสี่ยงต่อการที่เจ้าที่ของรัฐ จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเนี่ยเราพยายามจะไปตัดไฟแต่ต้นลมตัดวงจรให้ได้นะครับ ไม่ว่าในเชิงแนะนำอย่างที่ทุกจังหวัดเนี่ยนำเรียนก็คือ ก่อนที่ความผิดจะสำเร็จ ทั้งในเชิงแนะนำเราก็ ออกข่าวนะครับเพราะลักษณะของการดำเนินการประเภทนี้มีความเขาเรียกว่า คล้ายคลึงกันในทุกที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปหรือเราสามารถที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสารได้เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความหวาดกลัว นะครับไม่กล้านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการยับยั้งที่ดีประการหนึ่งนะครับ ส่วนคดีประเภทไหนที่เยอะนะครับ
ใช่ใช่เราต้องไปลงพื้นที่ขาย
นำข้อมูลนะครับที่ สำคัญนะครับมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ ว่าในส่วนของปริมาณคดี นะครับของภาค 9 เองในภาพรวมในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการร้องเรียนเข้ามาสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นสถิตินะครับ สืบเนื่องมาจากการที่เราใช้นโยบายป้องกันปราบ เข้าไปดำเนินการ ตัดวงจรของการทุจริตนะครับ ในส่วนที่ เราสงสัยว่าเจ้าที่ของรัฐอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ย ก็จะให้ทีมงานเข้าไป ให้ข้อมูล นะครับให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบ ในส่วนของปัญหาในพื้นที่นะครับก็มีความ